เกมการแข่งขันก็กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ การทีมของบุรีรัมย์เอฟซีก็ผู้จัดการทีมครับ ชัยพลครับวงทอง แล้วก็ผู้ฝึกสอนครับ ลุงกิจครับบุญเจริญ เป็น วันนี้ผู้ตัดสินในสนามก็ ท่านปัญญาครับเนินงามครับ ผู้ช่วยตัดสินที่หนึ่งก็ท่านวิไลครับดีแกรม ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองก็เชิงใจครับโยติชัก ผู้ตัดสินที่สี่ก็วิโรจน์ครับสินธรรมาส สำหรับผู้ควบคุมการแข่งขันครับท่านเจริญใจครับสุวรรณศรีผู้ควบคุมผู้ตัดสินครับท่านสุพลยักษ์ประภา ถือว่าเป็นรายชื่อของนักกีฬาทั้งสองทีมครับซึ่งบรรยากาศใน
บอลใบมีคนภาคเลย
ทีมมหาสารคามครับยิงประตูแรกได้ครับโดย ทีมบุรีรัมย์ครับยิงประตูที่สองครับโดยหมายเลขเก้าครับเกียรติชัยศรีโพ สองศูนย์ในครึ่งแรก
จับเลย
ดูหมายเลขเก้า
แล้วก็ชนะทีมเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงทุนของเขาก็คุ้มค่าไม่ว่าจะเป็นตัวผู้เล่นหรือกองเชียร์ที่ตามมาเชียร์นะครับ เกือบ กองเชียร์กองเชียร์เกือบ ทั้งหมดนะครับก็เกือบเท่าๆกันกับของมหาสารคามนะครับ ความคุ้มค่าหรือการลงทุนของเขาผมคิดว่า ต้องดูกันยาวๆว่าจะเป็นยังไงแต่ผมว่าน่าจับตามองผมต้องยอมรับในจุดนี้ว่าเขามาดีจริงๆครับปีนี้ยอมรับครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผู้การทีมเกมวัน
ก็ สนุกครับใช้ได้เลยเป็นเกมระหว่างบุรีรัมย์ กับทาง มหาสารคามก็เราก็ชนะนะครับถือว่าประสบความสำเร็จเพราะเรามาขอสามแต้มจากมหาสารคามนะครับก็ประสบความสำเร็จแต่เสียใจนิดหนึ่งโดนยิงคืนสองลูกนะครับก็
ครับ อย่างนี้อัดฉีดก็เหลือสามแสน
ก็เหลือนิดหน่อยเลยนิดหน่อย
อ่าฮะ
น้อยลงหน่อย
ครับผม
ครับผม
โอเคครับแล้วโค้ชล่ะครับพี่จุนเป็นไงบ้างเกมนี้
ครับ
ก็เกมวันนี้เราเราได้เปรียบคือเราได้ได้เร็วแล้วสกอร์มันไหลลื่นแต่จังหวะจบก็คือมีโอกาสเยอะแต่ว่าถามว่าภาพรวมเกมรับต้องปรับปรุง
พี่
รูปแบบเกมก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวผมว่าเจอนัดหน้าเจอร้อยเอ็ดในบ้านก็น่าจะสามแต้มได้อีกมั่นใจ
โอ